ปรับพื้นที่ วางแบบ เพื่อ สร้างบ้านนะครับตอนนี้ก็วัดระดับเพื่อหา มา รถไถมาปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับนะครับ ตอนนี้ก็ยิงระดับ ได้4เสาแล้วครับ4เส้นนะ ครับ นี่คือจุดที่มาร์กไว้ ซึ่ง ช่วงแถวนี้บริเวณนี้จะต่ำนะ เดี๋ยวต้องถ่ายดินฝั่งสูงนู้นด้านนู้น มาแถบนี้ ให้ได้กันนะครับ แถบนู้นจะสูงกว่า นะ เหล็กแบบ ไว้สำหรับเทปูนนะครับก็ ฟางอยู่15 เซนนะครับ เดี๋ยวตีเทปูนหนา15 เซน อันนี้ก็ หมุดตอกยึด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมายึดติดกัน
เข้าได้ ลักหมาอย่างเดียวเลยลักคนไม่เข้าได้คน
เช็คระยะครับ8 เมตร 50ขึงเชือกก่อนครับ เพื่อที่จะวางแบบกัน ครับนี่ก็คือแนวเชือกที่ขึงไว้นะฮะ เป็นสี่เหลี่ยม กว้างยาวก็ข้างละ8 เมตร 50 เซนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาวางแบบเหล็กกัน ยิงระดับเสาตามมุม4ต้นแล้ว ได้ผลว่า จะมีมุมนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย
ด้านนี้อาจจะขุดลงสัก4 เซนนะฮะแต่ไม่มีปัญหาขุดได้เพราะดินมาถม ไม่ขุดลึก
นะขับรถไปถอยรถมา
แล้วก็มุมนู้น จะเอามุมนู้นเป็นเกณฑ์ แล้ว ยกด้านมุมหลังนู้น2ด้าน2มุม โอเค เห็นว่าเราตั้งได้แถบแล้วนะครับแถบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เชื่อมแท็กไว้ก่อนแท็ก แบบกระหมุดเหล็กที่ตอกไว้นะฮะ ครับนี่ก็เหลืออีกด้านหนึ่ง ซึ่ง ล็อกนี้จะปักหมุดไว้เฉย เพื่อ ไว้เปิดได้นะฮะจะปักหมุดไว้ถอนได้ เวลารถ แพนเข้ามานะฮะแล้วถอยเข้ามาจะได้เทปูนด้านในได้ เดินหน้าเข้าออกได้สะดวกนะครับ ซึ่งจะเชื่อมตั้งแต่เชื่อมแค่มุมๆเฉยๆ เช่นมุมนี้ แล้วก็จับระดับ center กลางเหล็ก มุมนู้นมั่ง ครับ ตอกหมุดยึด ให้ได้ระดับก็ประมาณนี้ฮะพอข้างหน้า จะ แนบกว่า ระดับได้กว่านี่ก็เลยต้องเป็น ช่องอยู่ประมาณนี้ ช่องหลัง นี่ ครับด้านหลังมัน ก็เดี๋ยว จะเอาดินกบนะครับ ดินมาปิดข้างใน เป็นขั้นตอนสุดท้าย